สวัสดีครับมาพ้อกันเลยครับมื้อนี้ได้ตำบักถั่วกินกับไส้ย่างแล้วก็ปีกไก่ย่างมาเด้อครับแซ่บๆกันมื้อนี้มากับโฟกัสอ่ะโฟกัสกินเลยลูก
สวัสดีค่ะ เอาปีกไก่กัน
เอ้ยจัดได้ลูกหอมหุยๆอยู่ตำบักถั่วแซ่บบ่เสียงยังบ่ทันเซาหวัดเลยนะ <laughs> เจ็บคออยู่ <laughs> เป็นหวัดแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
ไส้ย่าง <laughs>
ยังไม่ตายเหรอ
<laughs> ตอนย่างกินแห้งๆ
ทำไม่เสร็จ
<laughs> สุกแล้วแซ่บตอนย่างกินตลบอบอวนเลยต้นทานตะวันอ่อนลูกใส่
เมนูนี้อร่อยมากเลย
ของมาอีหลาได้บ่
แล้วพ่ออร่อยไหมล่ะ
อร่อยแซ่บหลาย
มีน้ำไหมพ่อ
หืม
มีน้ำไหม
น้ำท่านได้มีเดียว
ไม่ได้ตักมา
มีน้ำบ่ บ่ได้ตักมา พ่อลืมตักน้ำมา ถ้ากินดีมั้งกินกันได้ดอก ลืมตักน้ำมาให้ลูกหลาน
มันก็กินคำใหญ่ไง
บวยเสร็จเลยทำยังไง แซ่บ
หิวนะ
กรอบ เครือม่วง
กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้ว
นะ แก้เผ็ด ต้น ทานตะวันอ่อนไหมลูก ม่วนเถอะเลย
ยังไม่เคยกินเลย
ลองเหมือน
ยังไงอ่ะ
นั่นแหละม่วนเถอะเลย เป็นไง
อร่อย
<laughs> ปั้นกันนี้เนี่ย จำไหม มันแซ่บ
ก็จำแต่น้ำเนี่ย
เริ่มเผ็ดแล้วโฟกัส
เออน้ำอะไรเนี่ย
แซ่บ โดดแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินกับโฟกัส <laughs> มีแต่เฟรมกินกับพ่อ
ข้าวกันหมดละ
บ่ บ้าพ่อคงเห็น เอาอีกวะ
พอละก็เริ่มอิ่มละ
บ่
เอากินไก่นี้เสร็จก็พอละ
เริ่มแน่นแล้วบ่ ให้กินยังแซ่บไปหน้า มันที่สูงซ้ำพอหรอก <laughs> ใหญ่เร็วๆเด็กหน่อยนี่ แป๊บเดียวล่ะ สูงบึบๆล่ะ
หมดแล้ว จะจั่ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม พ่อกับพ่อลูก พ่อก็เริ่มแน่นแล้ว
เดี๋ยวกินน้ำอ่ะ
เดี๋ยวคำติดปาก เจ็บนะ เบิร์ดแสบหลายติดหอดปากว่ะ <laughs> แสบติดหอดปากติดมือ บอกว่าแซ่บแฮง ตำบักถั่ว
พ่อจะกินปีกไก่ไหม
นี่ทำไมโฟกัส พ่อกินแต่ไส้ แซ่บไส้ <laughs> ไป กินแล้วก็สิพาไปเนาะครับ โอ้เสียงดังแปลกเนาะ <laughs> เป็นหวัดยังบ่ทันเซา เสียงอุยอุยเลย เอาเด้อครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องแม่นิ่มพากินด้วยนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไอ้พ่อมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ